ลำไยไหทองคำเดือดซัดคนดูยื่นมือจะจับเป้าแดนเซอร์จะมาบายกีกันไม่ได้เห็นแล้วโกรธแทน ลำไยไหทองคำออกโรงชาเดือดเจอคนดูยื่นมือจะจับเป้าแดนเซอร์กลางเวทีเห็นน้องเต้นแบบนี้ไม่ใช่จะมาจับกันได้ง่ายๆเห็นแล้วโกรธแทน ทำเอานักร้องสาวเอวดีขวัญใจแฟนๆลำไยไหทองคำถึงกับออกปากว่าศูนย์ซึ่งแปลกว่ารู้สึกโกรธแทนเมื่อเจอคนดูยื่นมือขึ้นมาทำท่าจะจับเป้าแดนเซอร์สาวบนเวทีขณะกำลังเต้นโซโล่อยู่ทำเอาแดนเซอร์สาวถึงกับหน้าเสียและเดินหนีขณะพิธีกรก็ช่วยห้ามเตือนว่าไม่ทำแบบนี้ทำแบบนี้ไม่ได้ ขณะที่ทางสาวลำไยไหทองคำก็ออกโรงเตือนลูกค้าบอกว่าคุณพี่จะมาบายกีแดนเซอร์ได้ยังไงห้วยห้ามบายกีค่ะบายมือได้ห้ามบายกีค่ะเห็นเขาเต้นแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะจับเป้าเขาได้ง่ายๆไม่น่ารักเลยน้องๆเห็นแต่งตัวแบบนี้ safety ทุกจุดถุงน่องอย่างหนาพิเศษอย่าคิดว่าจะเห็นกันง่ายๆ จู่ๆจะมาจับกันแบบนี้โดยคลิปดังกล่าวซึ่งถูกเผยแพร่ใน TikTok @ธนพลมิ้นมีผู้เข้าชมกว่าหลายล้านครั้งเลยทีเดียว ภายในเวลา2วันจนกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ซึ่งหลายคนก็ชื่นชมลำไยไหทองคำว่าน่ารักมากขอบคุณที่ช่วยปกป้องน้องๆแดนเซอร์พร้อมทั้งส่งกำลังใจให้น้องแดนเซอร์และตำหนิการกระทำของลูกค้าคนดังกล่าวด้วยอาชีพแดนเซอร์นักร้องและไม่ว่าอาชีพไหนก็ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันบ้าง